สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามรับชมรายการตามรอยพระบาทยาตรากันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับในรายการตามรอยพระบาทยาตราในวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่ห้างสรรพสินค้าสุนีนะครับเพื่อมาติดตามรับชมบรรยากาศการจัดงานเทศกาลกินสบายใจห่างไกลโรคซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่2ติดต่อกันแล้วนะครับซึ่งในงานนี้ผมก็จะได้พาคุณผู้ชมนะครับไปติดตามสัมภาษณ์และก็พูดคุยกับผู้คนที่เคยไปผลิตรายการด้วยกันมานะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วคนที่ทำเรื่องของเกษตรอินทรีย์นั้นก็จะทำเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงควบคู่กันไปด้วยนะครับในวันนี้ก็จะได้รับทราบถึงกิจกรรมต่างๆและก็เรื่องของแนวคิดแรงบันดาลใจต่างๆของผู้คนที่หันมาเรื่องเรียกได้ว่ารักสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะครับโดยการใส่ใจกับสุขภาพและก็เลือกรับประทานอาหารที่ปลอดสารเคมีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ สำหรับผู้ที่จะมาให้รายละเอียดทั้งหมดนะครับในรายการของเราในวันนี้ก็คือเลขาธิการมูลนิธิสื่อสร้างสุขนะครับนั่นก็คือคุณสุชัยเจริญมุขยานันท์นั่นเองครับสวัสดีครับสุชัยครับ
สวัสดีครับคุณประเทศครับสวัสดีครับผู้ชมครับ
ครับ งานปีนี้เป็นปีที่2แล้ว
ไม่เบื่อแล้วครับปีก่อนก็มาก็มั่วกันไปครั้งหนึ่งแล้ว
ไม่ <laughs> เบื่อ
ปีนี้ก็ไม่เบื่อมาอีกไม่เข็ด
ไม่เบื่อเพราะว่างานในปีนี้เนี่ยคือจะเป็นการรวมคนที่ผมไปทำรายการมาทั้งหมดเนี่ยฮะส่วนมากคนที่ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือเปล่าหรือว่าเป็นแนวความคิดที่คล้ายๆกัน
ไม่เข็ด อ๋อ ฮะ ครับ
คือคนที่ทำเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเขาจะทำเรื่องอินทรีย์ควบคู่ไปด้วย
เออ เออ
ก็เลยว่าผมก็มางานนี้เพื่อที่จะได้มาพูดคุยแล้วก็มาดูพัฒนาการของแต่ละคนว่าทำเรื่องเกษตรอินทรีย์นี่ไปถึงไหนแล้ว
ครับ ก็เจอแต่คนรู้จักทั้งนั้นเลยโอ้นี่ก็เคยไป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 
ใช่ครับเจอแต่คนรู้จักคนคุ้นหน้า ใช่ครับใช่ครับผมก็เลยมานี่ก็เคยเจอกันปีที่แล้ว
เออ เราก็เคยเจอกันใช่ไหมฮะ
ก็เคยมาคุยใช่ครับเจอกันบ่อยมาก
ครับ
<laughs> ปีนี้กิจกรรมเป็นยังไงบ้างครับงานของเรา
กิจกรรมก็เป็นดีฮะ เป็นดีมีคนบอกว่ามันขยายตัวมากกว่าปีที่แล้วนะทั้งเครือข่ายทั้งนิทรรศการอะไรต่างๆเนี่ยมีคนสนใจมากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ จากปีที่แล้วเนี่ยพอเราหลังจากสรุปงานเนี่ยทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า อยากจะให้มีเกิดขึ้นอีก
มีอีกอ๋อ
นะครับเพราะว่าเป็นงานที่ไม่ได้แสวงหาผลกำไร
ครับ
พอไม่ได้แสวงหาผลกำไรเนี่ยก็คือเอาใจมารวมกันพอใจมารวมกันรู้สึกว่าทำแล้วมันมีความสุข
ครับ
นะครับเพราะว่า อย่างที่ทราบแล้วนะครับว่าแต่ละท่านที่มาในงานนี้เนี่ยไม่ต้องเสียตังค่าบูธทางสุนีเนี่ยให้ฟรีหมด
ถ้าปกติถ้าไปขายของที่ในห้างเนี่ย
โอ้
ก็ต้องแน่นอนแหละมีค่าเช่าบูธ
ใช่ใช่และ
แต่นี้ฟรีเหรอฮะ
ฟรีหมดเลย
โอ้โห
แล้วก็คนจัดงานนะครับคือสื่อสร้างสุขแล้วก็ภาคีเครือข่ายเนี่ย
ครับ ฮะ ครับผมต่อเลยฮะ
ที่จัดงานเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ไม่ได้เก็บตังค์กับ คนที่มาแม้แต่บาทเดียวเหมือนกัน
เอาใจมาหากันเลย
เอาใจมาหากัน
อ๋อครับผม
ก็เพื่อที่ให้เกษตรอินทรีย์เนี่ยได้มีการขยายนะครับตอนนี้จะเห็นว่าคนที่มาก็ได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนพูดคุย
ครับ ครับ
ทางนี้มาคุยกับทางนี้ทางนี้มาคุยกับนี้ผู้บริโภคก็ได้มา
ครับ
พบปะกับเกษตรคนที่ทำเกษตรโดยตรงไม่ใช่เป็นพ่อค้าคนกลาง
อืม ครับ
ก็ได้มีโอกาสมาคุยมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับอันนี้ก็คือความสำเร็จของงาน
ฮะ อ๋อกิจกรรม ฮะกิจกรรมทั้งหมดในงานนี้มีอะไรบ้างครับมีเหมือนหรือว่าแตกต่างกับปีที่แล้วยังไงบ้างครับ
ก็คล้ายๆนะครับคล้ายๆปีที่แล้วแต่ก็มีบางส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาอย่างเช่นเรื่องของการจำหน่ายก่อน
ครับ อืม ครับ
การจำหน่ายนี้ก็มีผักไร้สารพิษผักไร้สารพิษก็คือผักที่ไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้ ยาฆ่าหญ้าอะไรทั้งสิ้นนะครับอันนี้คือผักอินทรีย์แล้วก็มีผักปลอดภัยปลอดภัยก็คือใช้แต่อยู่ในระยะปลอดภัยค่อยเอามาขาย
ครับ อืม ครับ อ๋อ
อย่างนี้เป็นต้นนะเราจะเห็นว่าในป้ายเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
เดี๋ยวดูภาพเนี่ยนะครับ
ฮะ
จะเห็นป้ายนี่จะมีสองสีฮะคุณประเทศป้ายชื่อร้านอ่ะ
ครับ อ่า
ถ้ามีเป็นสีขาวเห็นไหมฮะสีขาวเนี่ยพื้นขาวนี่คือปลอดภัย
อ๋อนี่เขาแบ่ง ปลอดภัย100%
แต่ถ้าเป็นพื้นเขียวเป็นอินทรีย์
พื้นเขียว อ๋อ
พื้นเขียวนี่เป็นอินทรีย์คือไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้สารอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับเราสามารถสังเกตได้
ครับผมอืม อ๋อ
แล้วก็ให้ความรู้กับผู้บริโภคก็จะมีป้ายบริเวณเข้างานตรงนั้นจะบอกว่าอินทรีย์คืออะไรปลอดภัยคืออะไร
ครับ ให้ความรู้ด้วย
ปลอดภัยนี่จะใช้อะไรบ้างอินทรีย์จะใช้แบบไหนบ้าง
อ๋อ ครับ
ที่ป้ายนี่ก็จะมีนะครับ
อืม
นอกจากนั้นก็จะมีเมล็ดผัด
ครับ
เมล็ดพื้นเมล็ดพันธุ์พื้นบ้านเมล็ดพันธุ์พื้นเมือง
อ่า อ๋อ
กว่า50ชนิด ซึ่ง
พวกพืชผักอะไรต่างๆนี่แหละฮะหรือว่าข้าว
เมล็ดข้าวพันธุ์พื้นเมือง
อ๋อ
เป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองซึ่งข้าวพันธุ์พื้นเมืองเนี่ยบางทีก็หายากนะ
ครับ โอ้ไม่แทบจะไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้
ส่วนใหญ่ แทบจะไม่มีแล้วอันนี้เขาอนุรักษ์ไว้อนุรักษ์สายพันธุ์ไว้แล้วข้าวพวกนี้ก็คือบางชนิดนี่เขาเรียกว่า
ครับผม ครับ
กินแล้วเนี่ยนะ อร่อยมาก
ครับ
อร่อยกว่าข้าวที่เรากินทั่วไป
อืม
ข้าวลืมผัวอย่างเงี้ย
โอ้นี่ผมเคยได้ยิน
เอาไปให้ภรรยาคุณประเทศกินเนี่ย
เขาจะลืมผมไปเลย
ลืมคุณประเทศไปเลยเพราะธรรมดาไม่กินก็จะลืมอยู่แล้ว
<laughs> ครับ
พอกินนี่ลืมทันทีเลย
พอกินปุ๊บลืมปั๊บเลยหมดเลย
<laughs> เพราะว่ามันอร่อยมากไง
หาอีกแล้วตอนนี้
กิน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 จนกระทั่งลืมผัวเลย
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะ
อ๋อ
นอกจากนั้นก็ พวกข้าวอินทรีย์
ครับ
ไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าส่วนใหญ่แล้ว
อืม
90% ของคนทำนาเนี่ยจะต้องฉีดยาฆ่าหญ้าก่อน
ครับ ใช่ครับ
นะฮะเพื่อทำลายฆ่าหญ้า
ป้องกันวัชพืชฮะ
บางเห็นว่าบางที่ต้อง5 รอบนะ
อู้ฉีดข้าวนี่เหรอฮะ
ใช่ฮะบางพื้นที่ไง
กว่าจะได้กินมาเป็นข้าวให้เราเนี่ยนะฮะ
อันนี้มันจะตกค้างในพื้นดินเท่าไหร่จะตกค้างในเมล็ด
โอ้
ข้าวที่ให้เรากินทุกๆวันเนี่ยเดี๋ยวเสร็จรายการก็ต้องไปกินแล้วเนี่ย
ใช่ครับไปกินข้าวเพื่อนสารพิษอีกแล้ว
นั่นนะสินะฮะเพราะฉะนั้น ในงานนี้จะเป็นข้าวที่ไม่ใช้ การฉีดยาฆ่าหญ้าเลย
ครับ
นั้นก็ไม่มีสารตกค้างนอกนั้น ก็จะมีน้ำอ้อยปีนี้แตกต่างจากปีที่แล้วน้ำอ้อยน้ำตาลต่ำ
น้ำอ้อยน้ำตาล ต่ำได้ด้วยเหรอฮะ
เพราะเขาทำแบบอินทรีย์
อ๋อ
แล้วก็มีกระบวนการสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะหรือว่าคนที่ต้องการที่จะลดน้ำหนักอะไรต่างๆเนี่ยน้ำอ้อยน้ำตาลต่ำเนี่ยจะสามารถช่วยได้
ครับ อืม คือเราก็กินหวานได้
แล้วเป็นคั้นจากน้ำอ้อยเลยนะ
เหรอฮะ
เขาจะเนี่ยซุ้มตรงเนี้ยตรงมุมหัวมุมนะเดี๋ยวไปอินเสิร์ตนะ
อ๋อเดี๋ยวไปดูฮะเดี๋ยวไปดูครับผม
จากสรรพสิ่งอะไรสรรพสิ่งเขาจะมีน้ำอ้อยน้ำตาลต่ำมานะครับนอกจากนั้นก็ข้าวหลายพันข้าวโสมมาลีข้าวมะลิแดง
ครับ มีอะไรอีกฮะ ฮะ โอ้โห
ข้าวหอมนิลข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องงอกข้าวเหนียวแดง
ครับ
และนอกจากนั้นนะการปลูกพริกเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่จะฉีดเลย
โอ้พริกนี่แน่นอนเลยฮะมาเป็นอันดับต้นๆเลยสารเคมี
ใช่ไหมฮะ ฉีดตลอดฉีดก่อนฉีดกลางฉีดปลายมีพริกอินทรีย์แบบ
ฮะ
ไม่ฉีดยา
มีด้วยในงานนี้โอ้โห
มา แล้วปกตินะขอโทษทีคุณประเทศ
ครับทำไงฮะ
เขาจะส่งออกนอก
อ้าว
ไม่ขายให้คนไทย
คนไทยก็ไม่ได้กินเลยฮะ
ขายได้ราคาดี
อ่า
คนไทยถ้าแพงไม่ซื้อ
งานนี้มา
งานนี้มา
โอ้โห
บอกกินสบายใจมา
ครับ
ปกติไม่มีขายออกนอกหมดเลยครับแล้วขายราคาแพง ในงานนี้ขายราคาถูกด้วย
อุ้ย
ให้คนได้กิน
ครับ
เสร็จรีบแวะไปซื้อกินนี่จะได้ไม่ตายเร็ว
ซื้อแน่ครับ ครับผม
<laughs> นะครับพริกอินทรีย์แล้วที่มาแรงในตอนนี้เนี่ยค้นหากันเยอะคือเขาเรียกว่าแก่นตะวัน
ครับ คืออะไรครับ อะไรฮะแกะแต่ว่าอ๋อเคยเห็นแล้วเป็นลูกๆแบบผิวแบบภูเขาไฟนึ่งแล้วก็มา
ใช่ใช่โอ้เมื่อเช้านี้เภสัชมาเหมาไปกลัวหมด เหมาถุงมาเริ่มเลยผมก็ไม่ค่อยรู้จักนะก็ถามเขา
ผมก็ไม่ค่อยรู้จักเหมือนกันแต่คนกินเยอะ
เขาบอกว่าบำรุงร่างกายทำให้เกิดขับถ่ายแล้วก็
คนกินเยอะมาก อืม อ่าใช่ครับ
เป็นเหมือนกับยาอายุวัฒนะน่ะ
โอ้โหแก่นตะวันนี่เหรอฮะ
อันนี้ดูหนุ่มอยู่แล้วนะดูหนุ่มกินแก่นตะวันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้กินครับผมกินแต่แก่นอย่างอื่นนะ
เหรอ ถ้ากินนะ
แก่นไม้อย่างเงี้ย
จะหนุ่มกว่านี้อีก20
ครับ
เท่าเลย
มีหน้าเหรอมันขาดหมดแล้วล่ะตอนนี้หมดแล้วยังฮะ
ไม่รู้เหมือนกันต้องไปดู
ต้องไปดูโอ้โหน่าสนใจมากเลยฮะ
แก่นตะวันบำรุงร่างกายนะหรือแม้แต่ไข่โอเมก้าน้ำมะเม่าน้ำมะตูม
อืม
แล้วก็มีเห็ดอินทรีย์
อ๋อ
คือในกระบวนการผลิตเห็ดเพาะเห็ดเนี่ยมันจะมีช่วงที่มันจะมีแมลงมา
ครับ
เสร็จแล้วหลายที่ก็จะใช้ฉีดยาฆ่าแมลง เห็ดนะ
เห็ดนี่ก็ไม่ปลอดภัยเหรอฮะ
แต่เนี่ยที่เนี่ยที่มาเนี่ยสวนเห็ดตราการเนี่ยเขาใช้วิธีแบบชีวภาพ
ฮะ ยังไงครับ
ก็คือไม่ใช้สารพิษไม่ใช้สารเคมี
ครับ
เนี่ยเห็ดอินทรีย์นะครับ
อืม
น่าเสียดายที่รายการนี้ออกตอนงานจบแล้วนะครับ
<laughs> ไม่เป็นไรก็เรา
ฟังไป ก็น้ำลายไหลไม่ได้จบก่อน
ก็แบบเป็นข้อมูลไงฮะเผื่อปีหน้าปีต่อไปที่คุณผู้ชมจะได้มาร่วมงาน
ใช่ใช่ไม่เดี๋ยวท้ายๆรายการเตรียมปากกาจดไว้
อ่า ครับ
นะผมจะบอกเบอร์โทรของคนที่เขาทำเป็นศูนย์อินทรีย์ในอุบลเลย
อ๋อ คือถ้าเราสนใจเราก็ไปติดต่อซื้อได้เลยอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ หมายความว่าใช่ติดต่อเพื่อประสานงานไปซื้อแล้วก็เดี๋ยวเขาจะทำเป็นศูนย์รวมขายอินทรีย์โดยเฉพาะด้วย
เนี่ยผมกำลังจะถามเลยว่า
ในอนาคต
ถ้าหลังจากจบงานนี้ไปแล้วเนี่ยมันจะมีลักษณะแบบนี้ไหมฮะเหมือนกับว่าไม่จำเป็นจะต้องมาจัดในห้างสรรพสินค้าแต่ว่ามีแหล่งที่คนที่รักสุขภาพนี่อย่างสมมติว่าผมมีรักสุขภาพอยากไปซื้ออย่างเงี้ย
มี
มันจะมีใช่ไหมฮะ
มีครับทางตอนนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยอุบลกับ โครงการของสหภาพยุโรปหรือที่เรียกว่า
ครับ
EU
ฮะ
ตอนนี้เขามีทุนมาเพื่อที่จะมาทำตรงนี้ให้เป็นศูนย์เกษตรอินทรีย์มาสนับสนุนคนให้ทำเกษตรอินทรีย์ให้เยอะๆนะสนับสนุนเงินทุนสนับสนุนอะไรต่างๆให้มันเป็นจริง
ครับ อ๋อ ครับ ฮะ
แล้วก็สนับสนุนการตลาดด้วย
โอ้
สนับสนุนคนให้รวมตัวกันเป็นสหกรณ์แล้วให้มีที่ขาย
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณประเทศพูดเนี่ยกำลังจะเป็นจริงขึ้นมา
นี่แหละสำคัญ ฮะ โอ้โห
ในจังหวัดอุบลของเรานะฮะ
อืม
นะครับ นอกจากนี้แล้วในงานนี้ก็จะมีนิทรรศการ
ครับ
เตรียมปากกาไว้นะฮะเตรียมปากกาไว้
เตรียมปากกาไว้เตรียมปากกาไว้ครับ
นิทรรศการก็มีหลายอย่างอย่างเช่นการกินเพื่อรักษาโรคจะกินยังไง
ไม่ต้องใช้ยาละ
ใช่
กินเพื่อรักษาโรคได้ด้วย
กินยาเพื่อรักกิ
กินเพื่อรักษาโรค
นอาหารเพื่อรักษาโรคหรือว่ากินเพื่อรักโลก กินเพื่อรักโลก
กินเพื่อรักโลก
รักโลกก็ดูแลสิ่งแวดล้อม
อ๋อไม่ไปทำลายทรัพยากรธรรมชาติโดยไม่จำเป็น
ใช่ สารพิษก็จะไม่มีในทรัพยากรต่างๆนี้นะครับแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของภัยคุกคาม
อ่า ครับ ภัยคุกคาม
ความมั่นคงทางอาหาร
มันมี
ตอนนี้
ความมั่นคงทาง เศรษฐกิจสังคมการเมืองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นทางอาหาร
ใช่น่ากลัวไหมอ่ะความมัน
น่ากลัวสิฮะเพราะเรากินทุกวันไง
ถ้าอาหาร ถูก แล้วถ้า วันไหนที่คุณประเทศเนี่ย
ฮะ
ออกมาจากบ้านแล้วหาซื้ออะไรกินไม่ได้เลยหรือเต็มไปด้วยสารพิษเต็มไปหมดเนี่ยคุณประเทศจะทำยังไงนั่นคือความมั่นคงทางอาหาร
มันก็อยู่ยากอะฮะ
คนไม่ได้คิดถึง ตอนนี้เราต้องลุกขึ้นมาคิดถึงว่า
ครับ
ถ้าอาหารที่เรากินทุกวันนี้มันเต็มไปด้วยสารพิษ
อืม
แล้วก็ ปลูกอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยอีกหน่อยเราจะกินอะไรกัน
ฮะ
เพราะกินแล้วก็เป็นมะเร็งกินแล้วก็เป็นความดันกินแล้วก็เป็นนู่นเป็นนี่นะฮะเพราะฉะนั้นต้องความมั่นคงทางอาหารส่วนหนึ่งก็คือเราจะต้องให้
ครับ
กำลังใจสนับสนุนคนที่ทำเกษตรอินทรีย์ให้ได้มาก นะฮะอันนี้คือเรื่องความมั่นคงทางอาหารนะครับก็อย่างนี้ยังมีการสาธิตสารไล่แมลง
ครับ ครับ
ไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลง
เอานึกว่าใช้สารเคมีไม่ใช่ใช่ไหมใช้พวกพืชนี่แหละฮะ
ไม่ได้ใส่เคมีอินทรีย์เนี่ยใช้พวกพืชเลยนะครับ
อ๋อครับ
เนี่ยเดี๋ยวต้องตามไปดูนะฮะ
ครับ
มีการสาธิตการปุ๋ยหมัก
การทำปุ๋ยหมัก
แบบไม่กลับกองเป็นการทำปุ๋ยหมักแบบใหม่
อ๋อ ครับ
เพราะว่า คนไทยเราอะขี้เกียจ
อ่า
ใช่
ส่วนมากเราจะขี้เกียจ
มักง่าย
คืออยากทำน้อยๆแต่ได้ผลผลิตเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วบางทีใช้เคมีมันง่ายดีซื้อมาแล้วก็จัดการอันนี้ขยันอีกหน่อยหนึ่งทำปุ๋ยหมักเนี่ยไม่ต้องกลับกองแล้วมันเป็นปุ๋ยหมักที่ใช้ได้เลยประสิทธิภาพดี
ครับ ครับ โอ้อยากชมอยากชม
มีทางมหาวิทยาลัยเขามาสนับสนุนนะครับแล้วก็มีการผลิตไบโอดีเซลใช้ได้ในชุมชน
ครับแน่เดี๋ยวจะพาไปชม อ๋อ
ก็มีมาเหมือนกันนะครับที่คุยในที่ประชุมนะครับตรงนี้ผมยังไม่เห็น
ครับ ฮะ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดู ว่ามีจริงไหมอ่ะ
ไม่รู้มาหรือยังนะครับแล้วก็ แถมให้ก็คือการตรวจหาสารพิษในเครื่องสำอาง ถ้าสมมุติว่า
เอ้า นี่ผมแต่งหน้ามาเนี่ย
คุณ
ไปตรวจได้ไหมเนี่ย
ประเทศหรือว่า
ฮะ
มีภรรยายัง
อะไรมีครับมีครับ
มีกี่คน
มีหลายคน แซวกันเล่นแซวกันเล่นครับ
ภรรยาใช้เครื่องสำอางเนี่ยเราจะดูว่าไอในเครื่องสำอางมันมีสารไฮโดรควิโนนไหมมีสารปรอทไหม
ฮะ โอ้โห
มีสารสเตียรอยด์ไหม
เอามาตรวจได้
เอามาตรวจได้ตรงนี้เลยเนี่ย
อันนี้ผมสงสัยผมก็ถือมาได้เลย
เอามาตรวจได้เลย2 นาทีรู้ผล
โอ้โห
2 นาทีรู้ผลนะครับอันนี้คือศูนย์วิทยาศาสตร์หลังรายการนี้ไปก็ยังไปที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ได้
ครับ
นะฮะศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ
ฮะ
และก็ที่น่าสนใจมากก็คือทำนา1 ไร่ได้100,000ครับ
1 ไร่ 100,000
1 ไร่ได้100,000นะครับ
ทำนาก็ได้แค่ข้าวเนี่ยฮะแต่ว่าเขาทำอย่างอื่นด้วยใช่ไหมฮะ
ก็ทำแบบ
ผสมผสาน
เขามีสูตรไง
อ๋อ 1ไร่ได้ 100,000เลยเหรอฮะ
มีสูตร ใช่ มีนากี่ไร่
หลายไร่อยู่ครับผม
20 ไร่หรือไหม
ไม่ถึง
10 ไร่
ครับประมาณนั้น
10 ไร่ได้เท่าไหร่
10 ไร่ก็ได้ไม่ถึง 2-3 หมื่นหรอกครับผม
1 ไร่ได้100,000 ถ้า 1 ไร่ได้100,000
10 ไร่ก็เป็นล้านอ่ะ
ล้านหนึ่ง ได้เงินล้านอ่ะ
สนใจ
น่าสนใจไหมล่ะ
สนใจครับสนใจมาก
นี่ 1 ไร่ได้100,000นี่นิทรรศการตรงนี้ไปดูเลย
ใกล้ๆเลยเนี่ยข้างหลังเนี่ย
ใช่ใช่ไปดูเลยนะฮะ
อ๋อครับ
แล้วก็จะมีเรื่องของฝ้ายอินทรีย์มีเสื้อฝ้ายอินทรีย์อะไรต่างๆเหนื่อยแล้ว
โอ้ ฮะ
เหนื่อยแล้ว
ครับ
ถามใหม่
แล้วกิจกรรมในปีนี้เนี่ยแน่นอนว่าคนที่ดูรายการเนี่ยอาจจะเสียดายว่าเอ๊ะรายการนี้พอดีมันออกไปแล้ว
ครับครับ
มันเป็นหลังจากจบนิทรรศการจบกิจกรรมไปแล้วเนี่ยปีต่อไปยังมีไหมครับ
คาดว่าจะมีนะ
ครับ
คาดว่าจะมีก็อยากให้มี อยากให้มีก็ขึ้นอยู่กับเครือข่ายแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยจะทำให้เกิดขึ้นมีขึ้นให้ได้นะครับแต่อย่างไรก็ดีถ้าคุณผู้ชมสนใจนะเราจะมีศูนย์อินทรีย์เกิดขึ้นในจังหวัดอุบลซึ่งวันนี้เนี่ยท่านผู้ว่าจะมาเปิดวาระอุบลราชธานีเกษตรอินทรีย์
ครับ ครับ เนี่ยแหละผมกำลังจะถามเลย
ใช่ให้เป็นวาระ
พอดีเดินไปเห็นป้ายเมื่อกี้นี้เนี่ยเป็น
ให้เป็นวาระเลยแล้วท่านผู้ว่า
อุบลราชธานีเมืองเกษตรอินทรีย์ใช่ไหมฮะหรืออุบลราชธานีเกษตรอินทรีย์
อุบลราชธานีเกษตรอินทรีย์เป็นราชธานีแห่งเกษตรอินทรีย์ เจ๋งไหมอ่ะ
เขามีวาระแห่งชาติ
อันนี้เป็นราชธานีเลย
เรามีวาระจังหวัด
เป็นราชธานีเกษตรอินทรีย์ของโลกเลยอ่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี่เห็นด้วย
ใช่
ครับ
ติดต่อที่คุณพันนีนะที่ไปหาปากกาเจอหรือยังฮะไม่เจออีกแล้วโถ่เอ้ยบอกไว้ต้องนาน
ตั้งแต่ต้นรายการแล้วเจอแล้ว
ดูในเก๊ฮะดูในเก๊นะฮะ
ครับ
081 879 8991เดี๋ยวทีมงานขึ้นให้ได้ก็ดีนะฮะ
ครับผมได้เดี๋ยวขึ้นให้ฮะ
081 081 879 8991 คุณพันนีเสมอภาคจะเป็นผู้ประสานงานของโครงการ EU ของมอบนนี่เขาจะเป็นศูนย์กลางในการที่จะผลักดันให้เกษตรอินทรีย์นี่ เป็นครบวงจร
ครับ
ทั้งเรื่องการขายการตลาดอะไรต่างๆด้วยนะครับ
ครับในฐานะที่เป็นส่วนสำคัญในการจัดงานคุณสุชัย
ครับ
คาดหวังอะไรกับการจัดงานในปีที่2ปีนี้ครับอยากให้มันเกิดอะไรขึ้นภายในจังหวัดอุบลราชธานีและคนทั่วๆไปที่เข้ามาดูงาน
คือความตื่นตัวในเรื่องเกษตรอินทรีย์เนี่ยผมอยากให้เกิดมากแล้วตอนนี้ก็เกิดจริงแล้ว
ฮะ
เพราะคนที่มาเนี่ยโอ้โหวันนี้มากันเยอะเลยนะเยอะกว่าปีที่แล้ว
ครับ
นะครับมาถึงเนี่ยเขาได้เห็นวันปีนี้ถ้าสังเกตตามถนนจะมีป้ายข้าวไม่ฉีดยาฆ่าหญ้า เห็นไหมฮะ
เห็นครับเห็นตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลย
ข้าวไม่ฉีดยาฆ่าหญ้า
ครับ
คนไม่ค่อยคิดถึงเรื่องนี้อันนี้พอขับรถไปเจอ
อืม สะดุดเลย
เฮ้ ยอะไรวะข้าวที่เรากินมันฉีดยาฆ่าหญ้าเหรออันนี้คือความตื่นตัวที่เกิดขึ้นมาในงานนี้ก็จะได้มาเรียนรู้กับคนที่ปลูกข้าวโดยไม่ฉีดยาฆ่าหญ้า
ผมก็ถอดดู ครับ อื ม
เกษตรกรมาก็ได้ประโยชน์นั่นคือความตื่นตัว
ครับ
นะฮะของผู้คนในสังคมนะครับแล้วก็คนที่ทำเกษตร ตื่นตัวที่จะมาทำเกษตรอินทรีย์กันมากขึ้น
ครับ
นะฮะนอกจากนั้นเนี่ยคนที่ทำเกษตรอินทรีย์เองก็มีกำลังใจในการที่จะ
เนี่ยสำคัญครับ
ทำต่อไปเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเกษตรอินทรีย์ไม่ได้ใช้มือทำ
อืม
แต่ใช้หัวใจทำ
ใช่ครับ
ใช้หัวใจทำแต่เขาต้อง
นี่ผมได้ยินบ่อยมากเวลาไปทำรายการเขาจะพูดแบบนี้เลยอ่ะประโยคแบบนี้เลย
เพราะ
ครับ
ก็ก๊อปปี้เข้ามาแหละ หัวใจก็จะพองโต
อ่า
เพราะวันนี้คุณประเทศมาสัมภาษณ์เขามาให้ความใส่ใจกับเขา
อ่าครับ
นะครับชักจะเหมือนอาจารย์เฉลิมชัยไปทุกทีแล้ว
มันเป็นศิลปะ
มาให้กำลังใจเขานะฉะนั้นหวังก็คือการตื่นตัวที่เกิดขึ้นรอบด้านทั้งผู้บริโภคผู้ผลิตเราทำให้เกิดมีการทำเกษตรอินทรีย์มากขึ้น
อืม ครับ
วันนี้ก็มีผู้จัดการสหกรณ์มาบอกว่า
ฮะ
หลังงานมันควรจะมีผลักดันให้เกิดอย่างที่คุณประเทศเกิด
อ่าครับผม
ก็บอกให้ไปคุยกับคุณพันนีแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ อืมครับวางใจไว้ว่า
หวังว่าจะทำให้เกิดเกษตรอินทรีย์ขึ้นทั่วทุกหัวระแหง
อย่างนั้น ครับก็
มันคือการเริ่มต้นนะครับ
ครับผมครับแล้วซุ้มข้างหลังพวกอะไรเนี่ยฮะ
นี่ อันนี้เป็นหุ่นไล่กา
อันนี้ไม่ได้พูดถึงเลยหุ่นรายการนี้เอาไว้ทำอะไรฮะ
ให้คนมาถ่ายภาพด้วย
อ๋อนี่เป็นที่จัดตัวหนังสือสวยๆแบบนี้เนี่ยอ๋อเป็นมุมถ่ายภาพสำหรับวัยรุ่น
ให้คนมาถ่ายภาพ ใช่ให้มาแชะแชะ
วันที่บันทึกรายการในวันวาเลนไทน์ด้วย
วันวาเลนไทน์ด้วย
พอดีพอดีเป๊ะเลยนะครับ
ครับ ก็ชมชิมช็อปแล้วมาแชะด้วย
ครับ
นะครับ
วันนี้ขอบคุณคุณสุชัยมากนะครับที่ให้รายละเอียดทั้งหมดนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่างที่ได้บอกกับคุณผู้ชมไว้แล้วนะครับว่าในงานนี้เป็นการรวมกลุ่มคนที่ทั้งทำเรื่องของเกษตรอินทรีย์แล้วยังยึดหลักการใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วยจึงไม่แปลกครับที่เราจะได้เจอผู้คนที่เราได้เคยนำเสนอเรื่องราวและแนวคิดในรายการตามรอยพระบาทยาตราในหลายๆตอนที่ผ่านมาด้วยครับ
และภายในงานวันนี้นะครับก็พบกับคุณพ่อปิยทัศน์ทัศน์นิยมนะครับซึ่งเราได้ไปผลิตรายการเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับผมสวัสดีครับพ่อ
ดีครับ
กับเมื่อนี้มัดรวมกิจกรรมอย่างในงานครับเพื่อนนะครับ
เมื่อนี้เป็นงานกินสบายใจก็เอา พืชผลทางการเกษตร ซึ่งเป็นผลผลิตอินทรีย์
ครับ
มาจำหน่ายเพื่อให้ผู้บริโภค
ครับ
ได้เข้าถึงอาหารที่ปลอดภัย อาหารที่มีคุณภาพ
ครับ
ไม่ปนเปื้อนสารพิษ
ครับมีอะไรมาขายบ้างครับวันนี้เยอะแยะเลยเนี่ย
ตอนนี้เยอะแยะเป็น
ครับ
ผักพื้นบ้านและก็ผักเมืองหนาวด้วย
อ๋อ
อย่างด้านโน้นก็มะเขือเทศ
ครับ
สแน็คสลิม กะหล่ำ
กะหล่ำก็มี
พริกอินทรีย์ซึ่ง
ครับ
ปลูกในโรงเรือนพลาสติกนาโนกรองรังสียูวี
ที่เราเคยไปดูกันมาแล้วครับ
แล้วครับกางมุ้งป้องกันโรคแมลง
ฮะ
baby cos green cos green oak ผักบุ้ง
ครับ
เยอะแยะมากมายครับผลผลิตจากสวน
ฮะ เห็นบอกว่าคุยกันนอกรอบว่าจะมีปลูกสตรอเบอรี่ด้วยเหรอครับ
คือผมทดลองปลูก3 ปีแล้ว
ครับ
ปรากฏว่าผลผลิตก็รสชาติดี
ฮะ
คนที่ไปทดลองชิมบอกว่าอร่อยกว่าที่เชียงใหม่
ครับ
ครับ คือแสดงว่า เราสามารถที่จะปลูกได้ภายในจังหวัดอุบลนะครับคือสตรอเบอรี่เนี่ยหลักการใหญ่คือเขาต้องสะสมความเย็นให้เพียงพอ
ครับ
เหมือนนักเรียนถ้าชั่วโมงเรียนถึง 80% ถึงจะมีสิทธิ์เข้าสอบประมาณนั้น
ครับ
ก็เลยคิดว่าจะปลูกได้เพราะทดลองมา3 ปีแล้ว
ครับ
ครับผม
วันนี้แต่งตัวมาหล่อมากเลยเนี่ย
อ๋อ
เห็นบอกว่าจะมีกิจกรรมอะไรบนเวทีครับเขาให้คุณพ่อไปทำอะไร
บนเวทีมีเวทีเสวนาอุบลราชธานีแห่งเกษตรอินทรีย์ซึ่ง
ฮะ
ภาคประชาสังคมจังหวัดอุบลราชธานีจะผลักดัน
ครับ
เกษตรอินทรีย์เป็นวาระของจังหวัด
อ๋อครับผมวันนี้ขอบคุณคุณพ่อมากนะครับ
ครับผม
ขายดีๆแล้วกันนะฮะโอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
อาหารหลายอย่างที่เราได้กินในทุกวัน ของบางอย่างที่เราคาดไม่ถึงว่าจะมีสารพิษเจือปน หนึ่งในนั้นก็คือเห็ดครับ แต่มีสวนเห็ดแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นต้นแบบเห็ดอินทรีย์ ไม่ใช้สารเคมีในการกำจัดศัตรูพืช ตามที่คุณสุชัยได้บอกไว้ในตอนต้นครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเห็ดเราที่ว่าปลอดสารเคมีเป็นเห็ดอินทรีย์
เห็ดอินทรีย์ครับ
มันแตกต่างจากเห็ดที่เขาขายที่อื่นๆทั่วไปยังไงครับ
เห็ดที่ขายทั่วไปอาจจะใช้ยาเคมีบ้างใช้พวกปุ๋ยผสมบ้างเงี้ยครับ
ฮะ ครับ
แต่ของเราเนี่ยจะไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ปุ๋ยไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลย
อ๋อ
ครับ
ถ้าบอกว่าไม่ใช้แล้วเราจะใช้อะไรล่ะมากำจัดพวกศัตรูพืชเหล่านั้น
ก็ ยัง เรามีไรกัดกิน
ครับ
เห็ดของเราบ้างใช่ไหมฮะเส้นใยอะไรเนี้ย
ฮะ อ่า
เราก็ใช้พวก เรียกว่าตัวยาตัวหนึ่งเขาเรียกว่าไมโตฟากัสเป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งนะครับ
ครับ อืม
ก็ไปหมักกับน้ำมะพร้าว
ครับ
พอหมักกับน้ำมะพร้าวขยายตัวเต็มที่แล้วก็ครบ24 ชั่วโมงไปผสมน้ำ20 ลิตรก็ไปฉีดพ่น
ครับ
กับโรงเห็ดของเรา
อืม
ทำให้โรงเห็ดของเราเนี่ยปลอดไรปลอดแมลง
ครับ
บางตัวนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้คือ
คือเป็นจุลินทรีย์ที่ปราบหนอน
อ๋อ
นี่สมมติว่าแมลงวีฟักไข่ออกมาเป็นหนอนใช่ไหม
ครับ
เราก็เอาตัวเนี้ยหมัก
อ๋อ
จุลินทรีย์ตัวนี้หมักแล้วไปปราบหนอนแต่ปราบหนอนหนอนก็ไม่ตายทันทีมันค่อยๆค่อยๆหงิกตัวแล้วก็ค่อยๆเป็นเชื้อรา
ครับ อืม อ๋อสลายไปเองเลย
และมันก็จะสลายตัวไปเอง
ครับ
ทำให้ไม่เกิดแมลงวี
อ๋อ
ตัดตอนขั้นตอนแม่พันธุ์ไม่ให้เกิดแมลงวี
ครับ
เราก็ปราบหนอนไปได้ครับ
อืม
ทำให้ปลอดสารเคมีอย่างไอ้ส่วนตัวนี้
ครับผม ครับ มีอีก
สมมติว่าเชื้อเห็ดเราเป็นราเขียวมากๆ
อันหนึ่ง ฮะ
เป็นรานึ่งไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ใช้ตัวนี้เข้าไปช่วยก็คือใช้เป็นจุลินทรีย์อีกตัวหนึ่ง
ครับ อืม
ครับ
แล้วยาไอ้พวกนี้เนี่ยเราไปเอามาจากไหนครับที่เป็นสารจุลินทรีย์อะไรต่างๆเนี่ยครับ
คือท่านอาจารย์ดีพร้อมชัยวงศ์เกียรติเนี่ยเป็นคนคิดค้นขึ้นมากันคิดค้นก็
ครับ
ทำเป็นชมรมถ่ายทอดเพื่อให้ คนเราเนี่ยได้มีอายุยืนยาวขึ้น
ครับ
ก็คือพยายามหาสารที่ปลอดภัย
ครับ
มาให้เกษตรกรได้ใช้แล้วก็ได้ ต่อสู้กับ
ครับ
สารที่มีพิษ
ถ้าคุณผู้ชมชมรายการอยู่ในขณะนี้แล้วอยากจะไปซื้อเห็ดหรืออยากจะได้เห็ดปลอดสารพิษจากเราเนี่ยไปซื้อได้ที่ไหนยังไงครับพี่
อ๋อต้องไปซื้อที่สวนเหตุการณ์หรือในตลาดตะการ
ครับอยู่ที่ไหนยังไงครับ อ๋อ
สวนเหตุการณ์ก็คือตั้งอยู่ที่บ้านนาคีแลนด์
ครับ
บ้านเลขที่72หมู่7บ้านนาคีแลนด์ตำบลขามเปี้ย อำเภอตะการพืชผลถ้าไปจากอุบลนะฮะ
ครับ
จากไฟแดงก็30กิโลเมตร
อ๋อ
ถึงปากทางก็
ครับ
อยู่ซ้ายเลยครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าจะไปออกมาจากตะการก็10กิโลอยู่ขวามือ
ครับผม
ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ร่วมพูดคุยครับขอบคุณครับ
ครับ
และที่เป็นจุดสำคัญในงานนี้อีกบูธหนึ่งก็คือโครงการทำนา1ไร่ได้เงิน 100,000 บาท ซึ่งนำเอาแนวคิดทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้นั่นเองครับ
ครับโครงการ1 ไร่ 1 แสนของเราเป็นโครงการที่ประยุกต์จากทฤษฎี เกษตรทฤษฎีใหม่ของพ่อหลวงเรา โดยการประยุกต์จากพื้นที่ขนาดเล็ก1ไร่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแบ่งพื้นที่ออกเป็น 30 30 30 10 ตามโครงการของในหลวงที่สร้างไว้ ก็จะแบ่งเป็นพื้นที่นาครับ30เป็นพื้นที่น้ำสำหรับประมง 30 พื้นที่คันนาอีก30ครับ ส่วนอีก10หนึ่งก็จะเป็นที่อยู่ รอบๆแล้วแต่ว่าเราจะสร้างที่ไหนครับที่พัก ก็ ในพื้นที่คันนาเราจะปลูก พืชผัก ปลูกทุกอย่างที่เราจะกิน แล้วค่อยขายพืชผักในสิ่งที่เหลือเอาไปขายเป็นกำไรเข้าครอบครัวเรา คือเราจะเน้น เลี้ยงอะไรที่เรากินปลูกอะไรที่เราอยากจะกิน พอเหลือแล้วเราค่อยขาย ก็จะมีประมงครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงก็จะมีเป็ดด้วยครับมีปลา ของเราจะเน้นเป็น เกษตรแบบเกื้อกูลกันครับระหว่างสัตว์บกและสัตว์น้ำ อย่างขี้เป็ด อะเวลาขี้มันออกมา ก็จะเป็นอาหารของปลาอีกที แล้วปลาพอ ถ่ายอุจจาระออกมา ก็จะกลายเป็นปุ๋ยของต้นข้าวอีกทีหนึ่งครับเป็นระบบเกื้อกูลกัน ขี้ปลาก็จะกลายเป็นอาหารของหอยขม หอยขมนี่ก็จะเป็นเทศบาลในบ่อปลาอีกทีให้บ่อปลาสะอาดตลอด โดยทั้งหมดนี้เราก็จะใช้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยของสรรพสิ่งครับ เป็นปุ๋ยที่ สามารถคืนความสมดุลของธรรมชาติในพื้นที่ของเราให้เกิด ความสมดุลครับ อาจจะเป็นการบำบัดจากเคมีให้มากลายเป็นธรรมชาติมากที่สุดครับ คือเรา จะเน้นการให้เขากลับมาเป็นธรรมชาติของมากที่สุดครับ ไม่ว่าผักไม่ว่าอะไรเราก็จะไม่ใช้สารเคมีอะไรทั้งนั้นครับ เราจะใช้จุลินทรีย์ตัวนี้แหละครับสรรพสิ่งในการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ ทั้งหมดนี้มันก็จะอยู่ในโครงการ1ไร่1แสนตามทฤษฎีของในหลวงเรานี่แหละครับ
การทำเกษตรอินทรีย์ต้องใช้กำลังแรงกายเป็นอย่างมาก ส่วนใหญ่ต้องทำงานอยู่กลางแดด ดังนั้นอาจจะมีเกษตรกรที่มีความเข้าใจผิดในเรื่องของการใช้เครื่องสำอางที่มีสารพิษเจือปน ซึ่งจะส่งผลกระทบไปยังเกษตรกรและผลผลิตอีกด้วยนะครับ วันนี้ได้มีทางศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ 10 อุบลราชธานี มาให้ความรู้และตรวจสอบสารเคมีจากเครื่องสำอางให้เกษตรกรด้วยครับ
เห็นว่าการทำอินทรีย์เนี่ยต้องตรากตรำทำงานหนักนะครับ แล้วก็มีความเข้าใจผิดในการใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ผิด ต่อให้คุณ ทำอินทรีย์แล้วปลอดภัย แต่ว่าก็ใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ผิดเนี่ยก็เป็นอันตรายก็ส่งผลต่อสุขภาพของคนนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ใช้สเตียรอยด์ใช้เครื่องสำอาง เพราะว่าต้องออกแดดต่ออะไรเนี่ยก็มีความเข้าใจผิดของสุภาพสตรีเยอะนะครับ รวมทั้ง มีเรื่องของน้ำมันทอดซ้ำด้วยครับอ๋อก็มีการใช้ชุดทดสอบครับ ชุดทดสอบในการตรวจ ก็มีอยู่ 3 ตัวนะครับ ก็คือ ไฮโดรควิโนน ปรอทแอมโมเนียแล้วก็กรด วิตามินเอ acid นะครับ ซึ่งสารกลุ่มนี้นะเป็นสารห้ามใช้ในเครื่องสำอาง แต่ก็จะมีผู้ประกอบการที่ลักลอบ เอามาใช้ผสมในเครื่องสำอาง เพราะว่าการขึ้นทะเบียนมันง่าย จะทำให้คนหลงใช้อะครับ พอใช้เสร็จเนี่ยก็จะได้ผลในช่วงแรก แต่ว่าจะเป็นหน้าดำถาวรนะครับ ก็จะมีเหมือนที่อย.เขาก็ประกาศต่อไปนะครับ ครับสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ เป็นน้ำหมักสมุนไพร แต่ผู้ประกอบการเนี่ย ผสมสารไดคลอโรมีเทน ซึ่งจะมีรสหวานเย็นซ่านะครับ ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยเป็นสารก่อมะเร็ง ห้ามใช้นะครับ แล้วก็ปริมาณที่ใส่เนี่ย เป็น 300 เท่าที่ความเป็นพิษนะครับ เป็นพิษต่อตับทันทีนะฮะตอนนี้ก็กำลังแพร่หลายแต่ว่าที่แหล่งผลิตที่โคราชเนี่ย ได้ดำเนินการไปแล้ว แต่ว่า พบในพื้นที่เกือบทุกพื้นที่ ก็จะใช้ตั้งแต่ผสมเหล้าหรือว่ากินเพียวๆนะครับ อันนี้เป็นความเข้าใจผิดแล้วก็ฝากเตือนพี่น้องด้วยนะครับ เป็นเครื่องดื่มเต็มพลังเนี่ยนะครับ เป็นน้ำหมักสมุนไพรนะ ก็ช่วยเตือนด้วยครับนะ
เราคือสิ่งที่เรากิน ประโยคนี้เริ่มจะได้ยินกันบ่อยครั้งขึ้นในปัจจุบัน ความมั่นคงทางอาหาร ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ทุกประเทศในโลกกำลังหันมาให้ความสนใจ ซึ่งกลุ่มคนที่ทำเรื่องของเกษตรอินทรีย์เหล่านี้ไม่ได้ต้องการผลิตเพื่อหวังผลตอบแทนเพียงอย่างเดียว ความสุขใจและสุขภาพที่ดีของทั้งคนปลูกและคนกินต่างหากที่ทำให้พวกเขาเหล่านี้ยังคงยืนหยัดอยู่บนเส้นทางที่นอกจากจะต้องใช้แรงแล้ว ยังต้องอาศัยใจที่อยากจะทำด้วย วันนี้หมดเวลาของรายการตามรอยพระบาทยาตราแล้วนะครับ โชคดีสุขภาพดี ใช้ชีวีตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
ว่าจะมาซื้อผักปลอดสารพิษนะคะ ค่ะ
ทำไมถึงเลือกมาซื้อผักปลอดสารพิษ
พอดีเป็นคนที่ชอบ อาหารที่ว่าปลอดสารเคมีนะคะแล้วก็ได้ยินจากโฆษณาทางวิทยุนะคะก็เลยตั้งใจมาค่ะวันนี้ ค่ะ
ทราบข่าวการจัดงานนี้มาจากที่ไหนครับหรือว่า
จากสถานีวิทยุ ช่องของอาจารย์ช่อง11นะคะทุกเช้าวันเสาร์อ่ะเอ้ยไม่ทุกเช้าทุกวันน่ะ ที่จัดโดยอาจารย์นพพรนะคะ
8 โมงเช้าข่าว 11
อ๋อใช่ใช่ค่ะค่ะ ก็เรามีการโฆษณาว่าจะมีวันนี้ใช่ไหมคะแล้วพอดีตัวเองเป็นปลัดอำเภออยู่ที่อำเภอสำโรงแล้วก็ รู้สึกว่ากลุ่มของอาจารย์ ปิยทัศน์ใช่ไหมคะที่บ้านหนองมังอะค่ะค่ะ